สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวสกุชชี่ที่ seiyashop ส่งมาให้นานแล้วเป็นปี
ไม่ได้เป็นปีเลยแค่ประมาณอาทิตย์ก่อน ที่เราแกะกล่องไปแล้ว มีสกุชชี่หลายสิ่ง
แต่เราไม่มั่นใจ ว่ามันเล่นยังไง
ไม่ใช่ค่ะ
มันชื่ออะไรอะไร
รู้ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ทีเนี้ย มีหลายตัวเลยน้องพิมเอาตัวไหนก่อนดีคะ
หนูชอบเอาโอเคเอาอันนี้ก่อนค่ะ
เอาอะไรก่อนคะ
Millie สองตัวของเด็กจิ๋ว
อ๋อเอาปลาก่อนนะคะ
มิลลี่ของเราของเก่าหางขาดไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้จริงๆฮะ ขางหาด
หางขาด
อะไรคะ โอ้ หางมิลลี่ ที่มันขาดแล้วตัวมันอยู่ไหนอะคะ
ที่เด็กจิ๋วทำอะค่ะ
อ๋อ ตัวมันเอา
อ่ะ ตัวมันอยู่ที่หน้ากากสกุชชี่ค่ะ
อ๋อหน้ากากสกุชชี่ยืมไปติดอยู่ โอเคเขายืมไป อันนี้วางก่อนค่ะ
อันนี้เป็นหางค่ะเดี๋ยวท่านี้
หางนุ่มไหมคะ
หุยแคมูลเทียบสีดิ
ขาด
สีไม่เหมือนกันเลยอะ
มัน
เป็นเพราะมันดำหรือสีเขาต่างกันจริงคนละล็อตคะ
มันเก่ามั้ง เออ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปลา
มันดำค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่ปลานะ
แกะมาสิคะแกะมาสิคะ
มันคื
มันคือวาน
อวาฬเซย่าเขียนว่าหากสติกเกอร์นี้ขาดเขาจะไม่รับเปลี่ยนหรือคืนใดๆทั้งสิ้น
อ้าวแย่แล้ว
เราไม่ได้จะไปคืนเขานี่คะ อันนี้นะคะจะเป็น Millie สีชมพูมิลเขียนว่า Millie Whale ถุงก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มีข้างหลัง
อันนี้เป็นเจ้าชาย
เจ้าชายเหรอลูก
อันนี้เป็นเจ้าชายอันนี้เป็น
ก็เขียนว่ามิลลี่เวลนะคะ
พระราชินี
แป๊บหนึ่งนะ WKSS นี่อะไรเป็นเหมือน distributor เขาหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้นะ เป็นของ iBloom แล้วก็เขียนว่าห้ามกิน แล้วก็เป็นคำเตือนต่างๆ เหมือนทุกๆ ครั้งที่เขาจะพิมพ์
ห้ามสูบบุหรี่ใส่มันเดี๋ยวมันจะเผาตาย
ห้ามสูบไม่ใช่ห้ามกิน ห้ามสูบบุหรี่ใส่มันก็ไม่ได้บอก หน้าตาเหมือนกันไหมสีฟ้ากับสีชมพู
กลิ่นหอมมา
อันนั้นก็จะใส่หมวก
ก
อุ้ยนิ่ม
ไม่ใช่นี้มันเป็นเขามันไม่ใช่หมวก
อ้าว วานที่ไหนมีเขาคะ
เขา
กลิ่นพีช เขาเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ มันเป็นวานพันธุ์ยูนิคอร์นเหรอคะ
ใช่
มันเป็นเขาค่ะเคมูลมันเป็นเขา
อุ้ย แม่เข้าใจว่าเขาใส่หมวกปีใหม่ตลอด
จริงเหรอ
โอ้
<laughs> หมดปีใหม่
ยเคมูล
แม่เข้าใจว่าเขาใส่หมวกปีใหม่
ดูหาง
ขาดไหมคะ
love ค่ะ
Love
มี love อยู่ที่หาง
อ๋อ ของเก่ามีไหมอะ
ไม่มีค่ะ อ๋อ มีหัวใจอยู่ที่หาง อันนี้มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
สีฟ้าไม่มีเหรอ อ้าว ทำไมสีฟ้าไม่มีไหน มีตรงไหน นี่อย่างนี้ อันนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไหนเปรียบเทียบสีเลยค่ะมึง
สีแบบว่าหมองหม่นมาก
หนูถือว่าเป็น
แต่ถึงแม้ไม่ดำก็ไม่สีนี้หรอก เพราะแม่ดูจากข้างในที่ขาดเนี่ยสีมันจะหม่นกว่าหน่อย
เออเนอะ
อันนี้สีสดใสกว่า
คนละสีกัน
ทำไมอันนี้เขาไม่ love อะลูก ฮะ ทำไมอะลูก
ทำไมมันไม่ love ล่ะ
หูหอมมากกลิ่นอะไรเนี่ยพิมพ์ดมสีฟ้าสิคะ สีฟ้ากลิ่นอะไร
มินค่ะ มิน
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
พีช
เออกลิ่นมิ้นท์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่
รวมพลังพระราชากับพระราชินี
มีหน้าถึงขาดอ่ะ
เล่นแบบนี้นี่เอง
สองตัวนี้หน้าเหมือนกันไหม
หน้าเหมือนกันไหมคะต่าง
ถามว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนเพราะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเหรอ
ว่าอันนี้มีขนตาอันนี้ไม่มีค่ะ
ใช่
จริงเหรอไหนไหนไหนอ๋องั้นแสดงผู้หญิงสีชมพูผู้ชายสีฟ้าของจริง
อันนี้มีขนตาอันนี้ไม่มี ก็บอกแล้วไงคะว่าอันนี้ราชาอันนี้ราชินี
นี่ น้องๆใครรู้ช่วยบอกคุณแม่ด้วยว่าอันนี้คือหมวกปีใหม่หรือเขาของเขา
เอาหางชนกัน
คุณแม่คิดว่าเป็นหมวกปีใหม่
จริงเหรอ
ทำไมถึงคิดว่าเขาอ่ะก็มันเป็นวาฬอ่ะวาฬมันจะมีเขาได้ยังไงอะคะ
ก็มันเป็นแบบตัวการ์ตูนไงคะ
หรอ
อืม
มันจะมีเขียนอธิบายที่ถุงไหมคะ
มิลลี่ มิลลี่มันอะ
ระหว่างที่ไหนมีมืออะไรมะมีมือด้วย
ไหนมือไม่ใช่มันเป็นครีบไงครีบ
ติ่งติ่งไง
ครีบค่ะครีบเนี้ยที่ขาดนี่คือมีแฟนคลับให้น้องพริมมาเป็นของขวัญวันเกิดนานแล้ว
อืมเป็นตัวในตำนานนะฮะ
เดี๋ยวแม่จะไปต่อใช่เดี๋ยวเก็บห่างไว้เดี๋ยวพอหน้ากากสกุชชี่เล่นเสร็จเขาคืนตัวมาเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเอานี้ไปต่อ
Trouble.
นิ่มมากนิ่มมากเลย
อันนี้เท่าของเก่าไหมฮะ
เดี๋ยวต้องลองบีบดูค่ะ เหมือนนิ่มกว่านะคะน้องพิมว่านิ่มกว่าไหมเปรียบเทียบสิ
ไหนคะ
คือเราไม่มีตัวมาเปรียบเทียบไงเพราะหน้ากากสกุชชี่เขายืมไป นิ่มมากอ่ะ
น้องกับสกุชชี่คือใครคะ
นิ่มแบบนิ่ม
เตรียมตัวค่ะ
อะไรคะ
เย้
อันนี้ตัวอะไรคะ
โอ้ยหมีที่เคมูลชอบแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่า
ดูสินุ่มกว่าไหมคะ
โอ้แล้ว
หมีเบบี้แบร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นรสมิ้นท์
ไม่ชอบสิคนแต่ตา
แบบเหมือนกัน
แต่มันจึงใจ
อุ้ยก็นิ่มเนียนนะเนื้อเนียนเหมือนกัน
เองเหมือนกัน
พูดถึงความนุ่มใครนุ่มกว่ากันคะ
รักเธอรัก
อุ้ยหมีนุ่มมาก
เฮ้ยหมีนุ่มกว่า
จริงเหรอ
มันมีนุ่มกว่าเลยอ่ะ
อ่ะเปรียบเทียบกลิ่นซิกลิ่นนี้ป่ะคะ
แกะเบาๆนะคะอันนี้ถุงไม่มีแล้วค่ะช่าง <laughs> กินฟ้าเหมือนกัน
และกลิ่นฟ้าเหมือนกันไหมคะ
ใกล้เคียงอ่ะแต่มันเหมือนอันนี้มันดูยางๆกว่านิดนึงป่ะกลิ่นอ่อน
มันดูยางกว่า
อันนี้มันมิ้นไงอันนี้มันมิ้นน้อยมันจางๆแล้วค่ะส่วนความนุ่มเนี่ย
อืม
อันนี้มันตัวมันบางอะค่ะป๊าป๊าอันนี้เหมือนมันหนาพอบีบไปปุ๊บมันจะเจอกันเขาเรียกอะไรอะมันแน่นอะอันนี้มันเหมือนบางมากเลยอะค่ะ
อืม
ไหน
พูดยังไงดี
กลิ่นเป็นไงคะพีชเหมือนไหม
อ่ะเหมือนไหมลูกดมสิ
เป๊ะเชะไหมคะเป๊ะเชะ
เฮ้ยดมสองจมูกได้ไงดมที่ไหน
อ้าวนี่ไงเปรียบเทียบวิธีเปรียบเทียบ
<laughs> แล้วหนูจะแยกออกเหรอลูก
<laughs> ได้
ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
พอเหอะ
นี้จะรับรสอีกรสจะรับกลิ่นกลิ่นหนึ่งอันนี้กลิ่นหนึ่งกลิ่น
ไม่ค่อยเหมือนนะเหมือนกันสรุป
ทำ เอา
ต่อไปนะคะเราจะเปรียบเทียบความสโลว์ค่ะลองนิ้วจิ้มดูนะคะ
ทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
ไม่รู้ขำอะไรเหมือนกันค่ะ
ง่วงแล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ถ้าไม่มีนี้มันสีฟ้ามันสโลกว่าเหรอคะ
สโลว์กว่าแม่ว่านะเป็นเพราะว่าคนละคนกดน้องพิมอาจจะใช้มือซ้ายกดไม่ใช่หมายถึงว่าต้องให้คนคนเดียวกันกด
เราสลับกัน
ใช่คน
หนึ่งสองสาม วิจริงด้วย ขนาดสีฟ้ากดด้วยมือซ้ายซึ่งไม่ค่อยถนัด
เออสโลว์
สีฟ้าสโลว์กว่านิดนึง เดี๋ยวต่อไปเราจะกดเทียบกับหมีดูนะคะ หมีฟ้าเนี่ยค่ะ แต่หมีฟ้ามันบางกว่า มันก็เลยขึ้นช้ากว่าป่ะ หมีมันบางกว่า
อืม
เนาะ
ก็เหมือนวานจะ slow กว่านะครับ
ใช่ วานจะอาจจะสโลว์กว่าแหละ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่
แล้วก็ท้อฮะ
อะไรนะคะ
ท้อไม่ใช่ท้อ พีชพีช
พีช เรียกเขาพีช ไอ้เรียกเขาถออ่ะ ไหนลองมาจิ้มซิ อ่ะ ขอยืมนิดนึงค่ะ ใกล้เคียง
อันนี้มันสโลว์กว่า
เพราะว่ามันใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
จืด อ่ะ ปล่อยนับ
1 2 3
สีฟ้าสโลว์กว่านิดนึง
ไม่นิดหรอกค่ะเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมนี่ยังไม่ขึ้นเลยอะค่ะ
1 นาทีเลยค่ะ
ยังไม่ขึ้นเลยอ้าว
ไหนคะไหนคะ
เฮ้ย ทำไมมันบุ๋มไปเลยอะคะ
ไหนคะเออใช่
อ๋อบุ๋มไปเลยอะ
แคมุนเลย
เอามาแล้ว มาแล้ว กลับมาแล้วค่ะ 1 2 3 แม่ก็ไม่อยากจะบีบ อ้าว ปล่อยแล้วเหรอ
โอ้สโลว์กว่า
แม่ ก็ แม่อันนี้เขาปล่อยก่อน
ก็สโลว์กว่าดู
แต่มันก็พอๆกันนะแม่ว่าแบบ
แล้วอีกทีสิคะ
นิดนึงอะ อ่ะ 1 2 3 ปล่อยสิ ปล่อย
เออพอกันนะ
พอๆกัน พอๆกันเลย
พอๆกัน
อู้แต่สรุปว่าความน่ารักนี่กินขาดเลยนะคะ
อันนี้ขึ้นแล้ว
เพราะว่าน่ารักมา
โอ้โอ้ลูกแม่
กมาก ลูกแม่เลยเหรอ ไม่ต้องไปบีบเทียบกับพวกรุ่นใหม่ๆ เช่นแมวกวัก
แองจี้โลบ
แองจี้โรสอะไรพวกนั้นน่ะ จะโลนุ่มสุดๆอยู่แล้ว
กว่าอันนี้อยู่แล้ว
กว่าอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเหมือนกับเป็น แต่มันก็เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาไว้แบบ
เป็นมาตรฐานของ ibloom ประมาณนี้นะ ใช่ไหมคะ ก็จะประมาณนี้
ตะวันมีชั้นบนมีชั้นล่างมีทั้งซ้ายและขวามีครบทุกด้าน